สวัสดีครับ วันนี้ก็เจออีกหนึ่งคลิปนะครับ ดูอันนี้เขกมาเลย แล้วดูหัวฉีดนะฮะ เดี๋ยวก็ลองสตาร์ทอีกทีดับเครื่องสตาร์ทอีกทีติดยากเลยนะครับคันนี้ ลองสตาร์ทดู สตาร์ทยากลากยาวนะฮะแรงดันหัวฉีดน่าจะรั่วด้วย แล้วก็มีเสียงเขกนะครับสำหรับเจ้า BT50 อันนี้นะฮะ ดูแรงดันราง ปกติแล้ว แรงดันรางเนี่ย เวลามันสตาร์ทเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมากนะ ดูคันนี้ก่อนสตาร์ท แรงดันรางขึ้นช้ามาก โอเคนะฮะก็น่าจะเป็นที่หัวฉีดแล้วครับผม หัวฉีด BT50 นะครับตอนนี้เราก็เอาออกมา test ที่แท่นแล้วนะครับ ก็ นี่เลย สูบที่2 leak จริงๆนะฮะ สูบอื่นเขา 12.5 28 6.5 สูบนี้ 92.9 นะครับ ส่วนVL ก็ฉีดน้อย มันไม่เท่ากันสักหัวเลย นะฮะ ก็เดี๋ยวต้อง ทำการ ถอดพิสูจน์อีกทีหนึ่ง ว่าเป็นที่อะไรนะครับ โอเค ลองปลายหัวฉีดมันหายนะครับ จิ้มลองปลายหัวฉีดจะเป็น นี่เบอร์เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย ลองแกะดูสิมีไหมแล้วฝืดมากเลยแสดงว่า ไม่รู้ไปทำนึกว่ามาเทกลากมาเลย โอเค ขันได้ไหม
หาว่าโกหกใส่ร้ายนะครับ อืม
อันนี้มีไหมเนี่ยอันนี้มี
มี
นี่ตัวนี้มีแสดงว่าไม่มีสองต้น ลองวัดนะเอาออกมาวัดหน่อยดิเดี๋ยวหาว่ามันเล็กยังไงอะไรตัวนี้ ทำกันยากเย็นแสนเข็ญนะ ตรงนี้ออกมาเลย เนี่ยมันหล่นไปเฮ้ยไปไหนวะ ปึ๊บ หล่นเข้าไปข้างในนู่น นิดเดียวดูในมือดูในมือ เนี่ยไม่มีมาสองต้นนะ ลองวัดดูสิ ก็เรียนรู้กันไปงานหัวฉีด คนทำก่อนก็เก่งกว่าเก่งก่อนไม่ให้เก่งกว่า เนี่ยอันนี้ 1.11 โอเค แต่เราไม่มีเบอร์ 1.11 อ่ะเรามีเบอร์ 1.210 เลย ก็ไม่รู้ว่าใส่ไปแล้วมันจะเขกจะกากหรือเปล่า โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทอีกทีนะครับว่าหลังจากทำการแก้ไขไปแล้วเนี่ย อาการมันหายไหม ลองสตาร์ทดูนะติดง่ายไหมมีเสียงเขกไหม โอเค ตอนนี้มีซ่อมหัวฉีดด้วยนะแล้วก็ เซ็นเซอร์ท้ายรางนะครับ จบครับผม อันนี้มีการทำหัวฉีด ก่อนหน้านี้มาแล้วชิ้นส่วนไม่ครบด้วย ก็เราก็ทำการปรับแต่ง หัวฉีดให้ได้ค่า เท่าที่จะได้ดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าอันนี้ใช้ชิ้นส่วนเดิม มีต้นที่สองต้นที่สองคือต้นนี้ เปลี่ยนชุด วาล์วไหลกลับไปนะครับ โอเคก็จบส่งงานครับผม อันนี้เป็นค่า รางความเร็วนะฮะ เรียว pressure ลองเหยียบคันเร่งดู เป็นกราฟอันนี้ฟังก์ชันกราฟ มันก็จะขึ้นมา โอเคนะ